เห็นซะนะ ซื้อหมักสีดาแล้ววันนี้ อัน เจ๊ต้อยว่ามีหมักกะทันอยู่เจนะเราสิไปเบิ่งหมักกะทัน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราย่างแบบกวาดสายตาซื่อๆบัดนี้เราสิซื้อ
อยากรู้ว่ามันอยู่มีอยู่ไส นี่ได้อะไร
แล้วก็ซื้อมะม่วงสามร้อยให้เลย แล้วพวกแกอยากกินมะม่วงนะ
วะ
ซื้อบักสีดา
ผู้ใดมากินบักซีดา
ข้อย
เอา
เอามามามา
มันหนัก
เขาก็ด่าข้อยอยู่
เอามาอันกระตามา
บ่มันหนัก
ฮะ อะไร เขาด่าข้อยอยู่ว่าเขาบ่กินนำ
ตัวน้อยๆนึง
เออตัวน้อยๆอย่านะแน่นไหน
ข้อย
ข้อยก็ซีมแต่ข้อยจ้าไปยังบักซีดานี่
ที่เฮือนเขาก็มี
คือสั่งเนี่ยอย่างสั่งในมัน
สังแกนมันบ่
อ๋อเขาบ่กินแก่น
มันจะ คันคันสิกินได้บ่กินแกนสิกินอย่างบักซีดา
โอ้ย แม่น เสียเงินบ่ต้องกินนำข้อยละคันสิกินแต่ซี้นนะไปยามไป
อ่าเอาเดี๋ยวนี้เด้อโอ้ย
โอเค
ให้แล้วอ่ะ
ฮะ
ใช่ใช่
นะเอ้ยไรกำลังเลือกขิงอยู่โลเท่าใดนะเอ้ยสิบแปดดอน ถูกอยู่เอาไปซอยใส่ใส่อันน่ะตู้นั่นไว้ข้อยปลูกใส่กระถางไว้นะข้อยบิกินทีละแยง เออ แล้วใบมันเอาไปใส่แจ่วก็ได้
ใบมันนั่นจะปนแก้ว
เออ ใส่แจ่วหน่อไม้ใส่แจ่วอันเห็ดนะอะไรเห็ดนางฟ้าอย่างงี้นะ
อยู่อันนั้นน่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นสามสิบกิโล สามสิบดอลลาร์กิโล
เจ้ามักอันอ่อนว่ามันค่อยบ่เผ็ดหวะ
มันต้องได้กินใบมันอ่อน
เอ้ยอะไรซอยซอยสไลด์สไลด์ไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นซั่นเออซั่นก็ซอยเป็นแบบ
ฟีเจอร์ปะ
string ไว้แบบเฮาสิคั่วไก่ผัดขิงอะนะ
เออเออ
เออซอยไว้แล้วใส่ตู้เย็นใส่ตู้น้ำก้อนบ่แม่นตู้เย็น
เออ
อ้าวเอ้ยไรกำลังไปจ่ายเงินอยู่
I have no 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 room to put at home. Yeah, the fridge too full. Yeah.
เพราะว่าบางอย่างก็แพงกว่าซิดนีย์หลายเด้ บางอย่างแพงกว่าซิดนีย์บางหลายๆ
เขาก็บ่แม่นปลูกเอาเบิดเนาะคันแก่ๆนั่นแม่นของอันคนปลูก
เออ
Thank you ไป
ไป
ไปเห็นอัน อ่าอันได้ใบอันอันอันเขาไปซื้ออันนั้น
ว่าหยังคอริด้านี่หวะ
ดอกอันนั้นนอกก็นอก
ดอกเหลืองๆหั่นหวะ
อ่าดอกแครอนะ
ดอกดอกเหลืองๆหั่นหวะ
โอ้ดอกอันมันเบิดแล้วล่ะมันเหลือแต่เด้
ข้อยเห็นอีนายไหนขายมาสีเหลือง กินบ่เป็นนะข้อยเฮ็ดซื้อไปแกงให้ไปตู้แล้วด่าข้อยเลย
อันนี้ได้ดีเด้
บ่ฮู้กินน่ะ
ค่อยซื้อตัวละค่อยซื้อละ
เจ้าสิซื้อหวะเขาเจ้าว่าต้องเอาเกสรออกก่อน
ค่อยซื้อแล้วอันนี้ บ่ค่อยจะเอาไปอันนั้นรูดกินก็เรียกร้องกินบ่ได้กินมาตั้งแต่สามสี่สิบปีแล้วเนาะ
หวะ เคยกินแล้วข้อยชวนไปตู้ซื้อแล้วบ่ซื้อข้อยเห็นแล้วข้อยไปอันดีใจ นึกว่าซื้อมาให้ตู้ตู้สิดีใจตู้ด่าซ้ำ
ว่าแล้วบ่มากินอ่ะ
เราบ่กินเราว่าเราบ่ฮู้กิน มึงเฮ็ดโลดเราว่า เอาไปเฮ็ดหยังโหระพาอยู่เฮือนเจ้บักหลายๆฮะ
พระอีตูบ้านนั้นน่ะ
บ้าอันนี้บัวละพาเฮือนเจ้าก็มีแต่ข้อยเห็นดอกสีม่วงหันอะไร
เออแต่เขาเด็ดไปเอาใบมันแล้วก็ไม่ได้ตัดมันมันยังจะขึ้นอยู่กิน
เอ้ยซื้อไป
เห็นว่าบักจุฬาสัมบักพร้าว
อุ้ยแม่
เอ้าโอ้ really หน่วยเท่าไหร่ฮะนะ เอาให้แน่หน่วยหนึ่ง Can I have one? หน่วยหกดอลหมดแล้ววะ เอาหน่วยหนึ่งเด้อจ่ายก่อนเด้อเดี๋ยวให้
That very sweet. You understand?
I understand. ฮะ
บ่มีแล้ว
นี่วะ
No, no, no. This one not have price nothing in there. I got to cut for you.
โอ้ย don't cut.
Can you pass me that one?
เดี๋ยวเราก็ไม่ก่อนสามมัน
And that one too.
มันละวะเท่านี้วะ
Is it each or
Each.
How much?
You have more.
Six dollar. Egg no more. Egg box no more like.
บ่ฮู้แล้วกูกำไว้ก่อน
จำไว้ก่อนเจ้าในหมอนี่มันเอามาแต่ว่าบักบักอันนี้บักก้อนนี่แพงหลายอยู่อยู่นี่แพงหลายอยู่ซิดนีย์มีแต่สิบแปดดอลบักกะทันเฮลๆนี่ว่าเอิ้นเฮามาเบิ่งเฮานึกว่ามันบักกะทันสด
หน่อยหกดอลลาร์
เอาเงินบ่
สงันสงันเลยเรา
ฮะบ่มีแล้วต้องจับไว้ไว้บ่เจ้าสิเลือกบ่มีแล้ว
อัดเนียนแล้ว
ออดเมียนแล้วจ่ายให้ได้เตี้ยคอยบอกว่าบ่ให้วางเถอะนะเพราะเจ้าจะยกบอกหนีโลด มันต้องแบบนักเลง นักเลงซิดนีย์เลยได้ละได้อันนี้ก็แล้ว ได้อะนะเห็นนะอันนั้น
บ่ให้เลือกวะบ่ให้เลือก
เขายังพันได้เลือก
มากซีดา กิโลเก้าดอน
เลือกแล้วบางครั้งไม่เห็นเขาจะเอาไปแล้วว่าสองแว่นของข่อย
จมรถเจ้าก็ว่านะไม่ว่าสิกูกำลังเลือก แล้วมันกรอบไว้แล้วมันก็ถามเมียมันว่าเอาบอว่าเขา
บ่ได้แต่ว่า
เขาก็ได้ของเขา
บออะไรเราเราอยู่นี่แหละแม่อะไรนะมันว่าเสียนี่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 มีหลักฐานอยู่นี่อะไรยืนอยู่นี่ มันว่าเจ้าเสีย <laughs>
Fresh look at it มัน um, snake bean
บักถั่ววะ
อืม
มันมีพันธุ์สีขาวมันจะคือบ่ปลูก
มะเขือเขาซื้อสามดอลห้าสิบอ่า because อ่ามะเขือลาย
ก็แม่นด้วย
ลายกับเมืองลาวหั้นนะอันนี้นี่มันมันกรอบมะเขือ
อันนี้มาขาย ขาย ขายแพงกว่าซิดนีย์อีก
ขี้มินซื้อไปก็มีแต่เน่าบ่ได้หยัง
เขาตู้นุก้อนไว้อะไร ปั่นนะปั่นแม่ จะปั่นปั่นนั่นพัก
อ๋อเขาไม่ได้ไปเฮ็ดช่วยเราใส่คารี
พักปั่นแล้วเจ้าก็ป้อนเขาแง่งหนึ่ง กินตอนเช้า คนซื้อเอาซื้อเอาสงสัยสิได้ซื้อน้ำหนักเพิ่มอีกแล้ว
ไผไผซื้อหยังซื้อมักมี่เมือเป็นเอาไปใส่รถแล้วว่ะ
อ๋อมีเขาจะไปกินที่พ่อ
They put in the car yet?
พวกน้องเขาเด้ไปวะ มีวะ ฮอตสละ เพราะว่าพวกข่อยบ่ได้ย่างเข้าไปในนะแต่ละหอม
เลาะบ่ทันหมด
เราหันหมดวะพวกข่อยก็ย่างไกลอยู่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ใจเข้าไปทางใน
โอ้ยยางอยู่ยางอยู่
เอาลอยกันนักอ่ะ
ได้
อะไรกันนะ
หมากซีดาเอ้าอยู่นี่โลสองดอลหนึ่ง มักซีดา มักเพชรเขียวนี่แพงกว่าซิดนีย์อีก บางอย่างเขาเห็นแล้วเขาต้องซื้อเลย คันเขาบ่ซื้อนี่ ได้ผักสลัดแบบเจ้าน่ะเห็นบ่
สลัดเป็นตาแซ่บแท้
ฮะ
ตาแซ่บเนาะ
แย่เขาบ่ได้มีเวลากินแล้ว นี่บักพีลานะสิพญาติกันนี่ <laughs> ใต้ๆบักเขือตัวนี้มันแนวแนวเขียวอ่อนนี่นี่ มาแพงได้โลเก้าดอล
แนวลายนะ
Yeah
เมื่อวานแกอารมณ์เสียตลอด
อีหยังก็สิเอา What is it? Papaya อ๋อ นี่บักถั่วแฮบักถั่วแฮ
ไปเบิ่งต้นไม้ดอกไม้ข้างหลังเรา
เฮาของข้าวสู้
I know.
ไม่มีฮัลโหล
เธอพี่ก็มีหลายเนาะ
Yeah โอ้ยตาย หมากนี่นะเราขายห้าสิบเซนต์บ่ฮู้กินจังได
มาหยัง
นี่ของคนเกาะนะ
มาหยังมากล้วยนี่หวะ
บ่ ก็คิดว่าหมากเข้าบ่ นี่ได้เขียวๆมีหนามมันเลย เมลอนนี่หยังเขาเอิ้นน่ะ
ใส่
แน่ on the floor นี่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 ได้กินยังไงบ่ฮู้จัก
อ๋อ
นี่นะ
กินคือบักแตง
มันแก่นหลายแท้ล่ะ
เขาเขากินแบบนั้นเลยเขาจะกินแล้วเขาจะยำแกนก๊อบ
แม่นว่ะ เบิดละสุดเท่านี้ละนี่เป็นเป็นแผนกคนเกาะละ
คนไทยเขาจะขายนะ
ขายยัง
ขายบะหมี่เขาไปซื้อ
เอาเราคนเขมรอีหยังอยู่ถงแล้วฮะ
What's the difference?
Cook and no cook.
What's the difference? Dark color and brown color.
Brown cook.
Huh?
ฮะ
No.
No, no, I got you.
No, she's not.
No.
Only the peanut.
I got only the peanut.
How much a kilo?